สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับรายการแดกกับเปรี้ยวเยี่ยวแตกแดกไม่หยุดนะคะ วันนี้นะคะเปรี้ยวก็พามาที่สวนลุมพินีนะคะ จะพามาชมงานนะคะ เทศกาลไทยเที่ยวไทยนะคะไทยเที่ยวเมืองไทยนะคะ จัดโดยนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่40นะคะ จัดขึ้นวันที่ 18 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ใครที่อยู่แถวนี้หรือสนใจอยากมาเที่ยวนะคะ ก็สามารถเดินทางมาที่สวนลุมพินีได้นะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวนะคะ จะพาไปชมด้านในนะคะ ว่ามีโซนไหนกันบ้างนะคะ ให้เดินดูนะคะ ไปค่ะ อันนี้นะคะก็คือทางป้ายทางเข้างานนะคะ ก็ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ เปิดตั้งแต่ 11 โมงนะคะ ถึง 3 ทุ่มนะคะ ใครก็สามารถมาได้นะคะ หลังเลิกงานหรือจะมาวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะคะ ภาคอะไรอ่ะ อันนี้นะคะ เปรี้ยวก็อยู่โซนภาคเหนือนะคะ ก็จะมีร้านป้อมข้าว พันผักนะคะ ก็จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ก็เชิญมาทานกันได้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็น ร้านอาหารเหนือป้าต้วมนะคะ จังหวัดแพร่นะคะ ก็จะมีพวกก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเด้งนะคะ แล้วก็มีข้าวซอยหมูไก่แล้วก็ขนมจีนน้ำยานะคะ อันนี้เสียง <laughs> ดนตรีแต่วงกบเสียงเปรี้ยวไปแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็น วิสาหกิจชุมชนบ้านหนองทาน้ำจังหวัดแพร่นะคะ ก็จะมีพวกแคบหมูน้ำพริกอ่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องตอบคำถามให้ถูกต้อง
ข้าวปั้นอุ้ยไม่ใช่ข้าวปั้น
เป็นคำถามที่ยากมาก
คือข้าวเปิ๊บเหรอ
ค่ะ
ข้าวเปิ๊บบ้านนาต้นจานต้นจักรนะคะ จังหวัดสุโขทัยนะคะ ก็ไม่เคยทานเหมือนกันค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไง อันนี้นะคะ ก็เป็นจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ก็จะเป็นแม่นกลูกชิ้นปลากายค่ะนะคะ ก็จะเป็นพวกเนื้อสวรรค์หมูฝอยนะคะ หมูแผ่นอะไรอย่างนี้นะคะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ใครสายหมูแผ่นหมูฝอยก็เชิญมาร้านนี้ได้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณนะคะ จังหวัดพิจิตรนะคะ
ค่ะ
Question correctly on the stage saying at City Life Sukhothai Resort and Spa Congratulations ครับผม
แล้ว โอ้ ขอบคุณเจ้ายินดีต้อนรับเจ้า เป็นภาษาอังกฤษสำเนียงเชียงรายเจ้า
ขอบคุณครับสุดยอด
ขอบพระคุณเจ้า ยินดีต้อนรับเจ้าลำดับต่อท่านมาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
เชิญเลยครับทั้งสองท่านเลยฮะมา
If can you speak เมือง you can speak เมือง
ครับเชิญครับ
with me นะ
อ่ะต่อไป
ต่อมาโอ้
อีก2 โซนโอ้โหนี่คือแบบว่าค้นหาข้อมูลเลยสุดยอด
เปิดตำรับมาเลยโอ้ยบริษัทสุขสาสุขสาแล้วยังหาอยู่อ่ะตาบาถ่ายรูปไปเลยค่ะอีกสองโซนค่ะพี่อีกสองโซน
อีก ครับอีก 2 โซนครับ
พระธาตุหลวงดอยสุเทพค่ะ
ในนี้ไม่มีอ่ะในนี้ไม่มี
จริง
เราก็อยู่ที่โซนสตรีทฟู้ดกทมนะคะ เราก็จะมาดูนะคะว่ามีซุ้มอันไหนบ้างนะคะให้เรา ทานกันนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวพาไปดูนะคะ มัน มีหลายโซนมากเลย อันนี้นะคะกอยใจมะพร้าวน้ำหอมนะคะก็น้ำมะพร้าวน้ำหอมลูกละ25 บาท แล้วก็มีแบบเป็นปั่นด้วยนะคะ มะพร้าวปั่นนมสดนะคะอันนี้ก็เป็นไอดินกลิ่นข้าวนะคะก็จะเป็นไอศครีมค่ะ ไอศครีมทำจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ก็สามารถสั่งทานกันได้นะคะ มีคนละครึ่งด้วยค่ะที่สำคัญ ส่วนโซนนี้นะคะก็จะเป็นขนมจีนเส้นสดบิ๊กกระปู ก็จะมีน้ำยากะทิน้ำยาป่านะคะโอเค ไปข้าวขาหมูเพลินพุงนะคะก็จะมีข้าวหมูแดงข้าวขาหมูนะคะแล้วก็มีกระเพาะปลานะคะสามารถใส่ถุงกลับบ้านได้นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะเปรี้ยวก็อยู่ที่โซนภาคตะวันออกนะคะก็เดี๋ยว <laughs> ตอนนี้จะหลุดแล้ว ก็เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่ามีซุ้มอะไรบ้างนะคะ ก็ เราก็สามารถซื้อของแล้วก็มันมีที่นั่งให้ทานนะคะ ก็เป็นพวก ทอดมันนะคะจังหวัดตาก
ได้ไหมคือมาเป็นหลักร้อยถ้วนหมดเลย
ก็อันนี้ก็มีกุ้งแห้งป้าแจ๋วนะคะ
400 บาท400 บาทเป็นผู้ชนะไปส่วนสองท่านนี้
อันนี้
เท่ากัน300จากนั้นดูเวลาในการซื้อค่ะที่ไม่เห็นนะคะเวลาในการซื้อ
ก็มีสับปะรดจังหวัดตาก
ลงท้ายด้วยเลขคู่ค่ะ
อันนี้อะไรครับ
ลงเวลาในการซื้อลงท้ายด้วยเลขคู่ค่ะ
อันนี้เป็นตะโก้นะคะอันนี้ก็เป็นขนมปัง
พี่ทั้งคู่ พี่ทั้งคู่เองนะคะจากนั้น
นี่ก็มีขนมไทยนะคะก็
ถัดมาค่ะหลักชั่วโมงค่ะ
ไม่ไหวแล้วเอากูลงไปที
<laughs>
นิดเดียวครับนิดเดียวเอาตัวแนบๆไว้มันจะไม่เหนื่อย เอาตัวชี้ๆหน้าผา
ดูเขาปีนหน้าผาอยู่นะคะบรรยากาศก็
อีกสองปุ่มเองสองปุ่ม
เราจะปีนด้วย
ยอดแล้วนะ
เอาใจช่วยเขาอยู่ค่ะลุ้น
พักก่อนได้พักก่อนได้ค่อยก่อนพักก่อนได้
แต่เขาหอมมากเลยนะบอกว่าไม่ไหวแล้วค่ะ
ค่อยๆจับใจเย็นใจเย็นตัวนั่นแหละ เอ้ย นี่เดี๋ยวดูของจริงดีกว่า
ไม่
อ๋อแล้วไม่จริงไม่จริงไม่จริงไม่เคยเลยโอ้บิวไม่ขึ้นด้วย
เคยเล่นไม่เคยเล่น อาจจะไปแค่ครึ่งเดียว
แบบ อารมณ์เขาเลยค่อยๆไปใจเย็น
โตมากเลยเนาะ
คุ้มแล้ว
นี่ดูโปรดูโปรขึ้น
กลางวันได้
ไป
ถ้าโรยนี่จบโรยเนี่ยไม่ต้องใช้กำลังอะไรเลย น้ำหนัก
ดึงเชือกครับพี่
ตบปุ่มสุดท้ายตบปุ่มสุดท้ายเลย
เอาขาซ้ายเหยียบ
โดดตบเลยโดดตบเลย โอเคเอาถึงเอาถ่ายรูปถ่ายรูป
มือครับเอาเท้าออกจากปุ่มเลยครับค่อยๆยันตัวเองออกมา ช้าๆค่อยๆยันออกมา ไม่ต้องเหยียบปุ่มครับ เข็นที่กำแพงโอเคให้หลังออกนั่นแหละครับ โอเคเยี่ยม เห็นไหมไม่เสียแรงที่ไปแอบดูเขามาก่อน เดี๋ยวเห็นไหมไม่ลองไม่รู้ครับ สนุกค่ะสนุก อันนี้ครั้งแรกด้วย ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะห่างหน่อย เดี๋ยววันว่างๆก็มาเล่นต่อ
ไม่ไหวหมดแรงมากเลยค่ะ เมื่อกี้ปีนหน้าผานะคะ ก็สนุกมากเลย เป็นการปีนครั้งแรก แขนขาล้าไปหมดแล้ว ตอนนี้ไม่มีแรงเดินแล้ว เพื่อนเพื่อนอุ้มเราหน่อยดิ <laughs> เราล้าไปหมดแล้ว เออสนุกค่ะ เป็นการปีนครั้งแรกแล้วก็ บอกเลยว่ามันต้องใช้แบบร่างกายแบบแข็งแรงมาก ปีนที่ Eat อะไร Eat and Eat นะคะ โซนภาคตะวันออกนะคะ ใครที่อยากมาลองปีนหน้าผาดูก็มาลองที่โซนนี้ได้นะคะ งานมีถึงวันที่ 22 นะคะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมโซนอื่นต่อนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โซนภาคกลางนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมข้างในกันนะคะไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแผนผังของการจัดงานนะคะ ว่ามีโซนไหนบ้าง ไปค่ะ เราไปชมกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เปรี้ยวก็อยู่บนรถรางนะคะใครนะคะที่เมื่อยนะคะ ก็สามารถนั่งรถรางนะคะ ชม รอบ รอบสวนลุมได้นะคะ เสียงดีมากเลยอะ ตอนนี้ค่ะ เราก็ถึงโซนภาคอีสานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมซุ้มต่างๆกันนะคะไปค่ะ ส่วนใหญ่ภาคอีสานนะคะ ก็จะเป็นพวกผ้าไหมนะคะ เงินคำแก้ว นี่นะคะผ้าไหมสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ มาจาก
เข้าไปใกล้ร้านหน่อย
อันนี้ผ้าไหมมัดหมี่บ้านนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็ผ้าไหมจังหวัดศรีสะเกษนะคะ อันนี้ก็จังหวัดสุรินทร์นะคะ อันนี้ผ้าไทยนะคะ จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ อันนี้นะคะแม็กเลยนะคะแม็กคอมมิวนิจังหวัดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มจังหวัดของนครพนมนะคะ อันนี้ก็เป็น <laughs> แพรวากาฬสินธุ์นะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เราก็เดินมา อันนี้จะเป็นจังหวัดร้อยเอ็ด อันนี้นะคะจะเป็นมหาสารคามซึ่งเป็นบ้านยายของเปรี้ยวเองนะคะ ก็มี ภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะคะผ้าไทย ไปค่ะ ได้ถ่ายภาพ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ร้านไทยเดนมาร์กนะคะ นมวัวแดงนะคะ เราซื้อชานมเผือกมานะคะ
ไม่มีชา
นมเผือกก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราพาไปทานอย่างอื่นกันต่อ ตามมาค่ะ พอแล้ว เหมือนคนบ้าเลยค่ะ ก็อยู่ที่ภาคใต้นะคะ ก็ซุ้มประตูนะคะ ก็จะเป็นเมืองสงขลานะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมข้างในกันค่ะ หลอยแรงแหล่งใต้นะคะ ก็จะมีโคมไฟ ก็กำลังไปดู เอาโรตีธรรมดาสอง
ธรรมดาสองค่ะ
เราโรตีกันค่ะ มาภาคใต้ต้องกินโรตี ถึงจะมาถึงนะคะ
ฉันแพ้เวลาที่เธอมอง ใจ หมดไป เปรี้ยวสิเอ๊ะเปรี้ยวซับ savory sour เค็มเหรอ เค็มหรือเปรี้ยวตกภาษาอังกฤษแย่ละ <laughs> วันนี้นะคะขอเสียงให้กับ น้องน็อตนะคะมะเฟืองปูนแจมนะคะ แล้วก็ทีม sound ของเราด้วยค่ะ กระจายข่าวให้เพื่อนๆได้นะคะ เวทีนี้นะคะร่อยแรงแหล่งใต้นะคะ มีวันนี้วันแรกแล้วก็ถึงวันที่ 22 เลยค่ะ อีอี หัน มามองอยู่ไม่ไกล Just let me love you.
วันนี้นะคะ เปรี้ยวก็พามางานเที่ยวเมืองไทยนะคะ เดินดูรอบๆแล้วนะคะ ทุกภาคนะคะ ก็มีกิจกรรมหลากหลายให้ทำนะคะ อย่างเช่นวันนี้เปรี้ยวก็ได้ไปปีนหน้าผานะคะ แล้วก็ได้ไปโซนภาคใต้ก็ไปซื้อโรตีมานะคะ อันละ 15 บาทค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมที่เปรี้ยวได้ไปตอบคำถามนะคะ ได้กระเป๋ามาด้วยนะคะ สวยนะคะ แล้วก็ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถมาเดินเที่ยวงานได้นะคะ ที่สวนลุมพินีนะคะ แล้วก็งานนะคะจะมีวันที่ 18 ถึงวันที่ 22 นะคะ คืนวันสุดท้ายนะคะ มีศิลปินมานั่นก็คือปามี่นะคะ ใครที่เป็นแฟนปามี่ชื่นชอบปามี่ก็เชิญมารับฟังรับชมกันได้นะคะ ที่งานไทยเมืองไทยนะคะ ก็มีในโซนภาคตะวันออกนะคะ ก็จะมีปีนหน้าผานะคะ ซึ่งเปรี้ยวก็ไปเล่นมาแล้ว เป็นการเล่นครั้งแรกหมดแรงแล้วพอเล่นเสร็จนะคะ ก็ปวดท้องนะคะ กว่าจะหายก็ใช้เวลานานสักพักหนึ่ง ก็ต่อไปนะคะ ฝากติดตามคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ติดตาม EP ต่อไปนะคะ ว่าเปรี้ยวจะพาไปที่ไหนต่อนะคะสำหรับ EP นี้ บ๊ายบายค่ะ